10 ข้อควรรู้เมื่อไปประเทศฮ่องกง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว ก็เป็นที่ยอมรับนะคะว่าฮ่องกงเป็นเมืองแห่งระเบียบวินัยเนาะเขาค่อนข้างประชาชนของประเทศฮ่องกงค่อนข้างเป็นคนที่มีระเบียบวินัยไม่ว่าจะเป็นการรอรถเมล์นะคะ การรอรถประจำทางก็ต้องต่อแถวนะ แล้ววันนี้ค่ะแม่อังมีนะคะ ข้อควรระวังข้อควรรู้ 10 ข้อเมื่อทุกคนต้องไปเที่ยวประเทศฮ่องกง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีทุกๆท่าน สวัสดีทุกๆ user ค่ะ เรามีนัดกันนะ เที่ยงของทุกวันนะเที่ยงของทุกวันเราจะเจอกันนะ เราจะเจอกันนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยวฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจให้แม่อังหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้แม่อังหน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกๆ user นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของการทำงานเนาะ เป็นวันจันทร์นะคะวันจันทร์ผู้คนก็นิดนึงเนาะ ก็ได้ทำงานใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกๆ user สวัสดีค่ะ 10 ข้อควรรู้ก่อนไปประเทศฮ่องกงนะ ข้อที่ 1 ค่ะ รถเมล์ฮ่องกงต้องยืนต่อแถว การจะขึ้นรถนะ การขึ้นรถสาธารณะ ทุกคนจะต้องยืนต่อ